โอ้ยจริง อ๋อ เดี๋ยวโอ้ ไอ้ เออ แล้ว โอ้
เอาอะไรนี่เหรอ โอ้ยตัวใหญ่เว้ยทีนี้ ตัวใหญ่เว้ย
ไหน เต็งเล้ง โอ้แกบางแกบางโอ้ยสวยอะ โอ้
จะได้ยอดมันตกเรือ กินใต้ท้องนี่
กินใกล้ครับพี่ ใกล้ครับ เดี๋ยวดูของพี่ตั้มก่อน จะได้บอกถูกว่าใหญ่ไหม <laughs> น่าจะเล็กกว่า
ไม่เรายอดแข่งเรื่อง
เออร้อยได้แล้ว
เอ้ย
เอาอะไรนี่เหรอ โอ้ยตัวใหญ่เว้ยทีนี้ ตัวใหญ่เว้ย
มาดาลุ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โห
ตัวแล้วเหรอ
มาเถอะลูก <laughs> โอ้ย โอ้แรงดีจริง เดี๋ยวโอ้ โอ้ อ่ะ ไอ้ โอ้ไตต้นนะจ๊ะ อันนู้นไต่ตั้ม <laughs> งัดตะลุก ฟังนะจ๊ะโอ้สวยสวยสวยงามสวยงาม โอ้โห โอ้ โอ้เล็กๆไม่ ไหน ว้าว
ไปทางไหน
ไม่เป็นไรได้
เดี๋ยวถ้ามันเบนบอกนะตาม
ได้ครับ
ตรงนั้นโล่งๆเลยครับ
ไม่แก้มบางอ่ะแหละ ติดเรือดำน้ำไหม
ที่เป็นสู้ฮันไตได้
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเว้ยเออ เฮ้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ยโฉมเอาอย่ากำเหรอ โอ้
โอ้ยเจ๊กำมาเลย
ไหนพาตกแต่ปลาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะไหนอะ เหนื่อยเลยไหมวะ
แต่ได้กี่ตัวแล้วรู้
มันเหนื่อยมากเลยนะ
ครับ
พอจะเอาขึ้นอะ สายก็เล็กๆไต่ก็บอกเหยื่อ
สายเล็กๆสายเล็กๆเหยื่อเล็ก
20 กรัม โอ้ยปลามันไม่ใช่20 กรัมแล้วนะ โอ้
ครับมาแล้วครับ
โอ้ยแก้มบางแก้มบาง มันทำไมดื้อจังอะ
ตัวใหญ่
โอ้ตัวสวยนะ โอ้โหย โอ้ยแต่มันไม่ยอม
ไม่ยอมครับไม่ยอม
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง มาตะลุโอ
มาตะล้
ย
ู
ไม่ยอมไม่ยอม ขืนไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้รีบครับ
<laughs> ไหนไม่รีบใช่ไหม
ครับผมไม่รีบครับ
ผมก็ไม่รีบนะ
ไม่เป็นไรครับ
ปลาไซส์
ตะชู
สวยจริงมากเลยโอ้ย
โอ้โหเนี่ย
โอ้โหไซส์สวยมากเลย
แกมวางเนี่ยแกมวาง
โอ้โห
นี่ครับ
ใช้ สวยเลย น่าจะเป็นปลาอินทรีนะครับกินเหยื่อไมโครนะครับ โอ้ดูนะครับโอ้
ใจเบรกใจก็มีใจ
ช่วยนะ เอาถ้าเต็มเกินนั่นนี่
นั่นนะอินซีโอ้ยใส่สวย ใส่ใหญ่เว้ย มีใจเว้ย ไม่ต้องปั๊บ
โอ้โห ชัดแน่จริง
โอ้
แหม
ย
เยอะ
เดี๋ยว
กลับไปเอากลับไปก่อน เห็นไหมรุดแดนไหม
เนี่ยพี่อันเฮีย ดึงโอ้ตึงไหนนี่
รอดมาได้ยังไง